ปกิณณกธรรม ตอนที่ 101 สนทนาธรรมที่จังหวัดกาญจนบุรี ธันวาคม พุทธศักราช 2543
ปริยัติที่ว่ายากนะคะแต่เราจะรู้เลยว่าปฏิบัติ ย่อมยากกว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องละค่ะ อย่างปริยัตินี่เรายังอยากเรียนเพราะอยากรู้แล้วก็หยิบหนังสือมาอ่านได้อะไรได้ใช่ไหมคะ แต่ปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องละเพราะฉะนั้นเรื่องอยากจะรู้กับเรื่องละเนี่ยอันไหนจะยากกว่ากัน แต่ลองคิดถึงประโยชน์มหาศาลนะคะสิ่งที่มีทั้งหมด โลภะเนี่ยค่ะไม่ว่าจะอย่างมากมายรุนแรงอย่างกลางอย่างละเอียดสักเท่าไหร่นะคะสามารถดับได้ไม่เกิดอีกเลย จากการอบรม เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเห็นประโยชน์ที่เราก็ไม่เร่งร้อนว่าไม่พักไม่เพียรจะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเพราะว่าหนทางนี้ไม่ใช่หนทางที่ใครจะไปเร่งได้ แต่ว่าเป็นหนทางที่ต้องอบรมจนกว่าปัญญาจะสมบูรณ์
ขณะที่มีโลภะที่อยากจะรู้อยากจะเรียนอยากจะอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็เป็นสภาพธรรมะที่สามารถจะเป็นที่ระลึกได้ เป็น
ทุกอย่างทุกอย่างค่ะแล้วต้องรู้ด้วยถ้าไม่รู้ก็ไม่ละ
พิจารณาได้ ใช่
คือการที่จะไปเว้นโน่นเว้นนี่นะคะเลือกสติปัฏฐานนั่นสติปัฏฐานนี้นี่ไม่เอานั่นไม่เอาเนี่ยไม่ใช่การอบรมเจริญปัญญาเป็นตัวตนตลอด
กราบท่านอาจารย์นะคะพูดถึงการที่จะเห็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย คือขณะที่สมมติว่าดิฉันไหว้ต้นกล้วย
สัมมาหรือมิจฉาค่ะ
มิจฉาทิฏฐิเนี่ยนะคะก็ไหว้ต้นกล้วยเพราะขณะนั้นรู้สึกว่าตรงนี้มันผิดแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นอะไรฮะเห็น มิจฉาทิฏฐิใช่ไหมคะ
เข้าใจว่าขณะนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจถูกความเข้าใจถูกมีหลายระดับ
มันก็ไม่ใช่ตัวตรงนั้นเนี่ย พอเข้าใจถูกมันก็เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว
ระดับไหน
อีกเรื่องนะคะท่านอาจารย์ ตามที่ว่าได้ยินท่านอาจารย์กล่าวอยู่บ่อยๆว่าต้องรู้ความต่างกันระหว่างสติเกิดกับหลงลืมสติตรงนี้รู้สึกเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบ เริ่มต้น ที่จะสติเกิดระลึกแต่ถ้าเราพิจารณาดูแล้วเนี่ยว่าเรารู้ว่าหลงลืมสติเกิดขึ้นขณะนั้นที่จริงแล้วเป็นนามธรรมไม่ใช่รูป
เวลาหลงลืมสติคุณบงรู้อะไรคะ
ไม่ทราบแต่ขณะที่รู้ว่าหลงลืมแสดงว่าต้องมีสติเกิดรู้
ขณะที่สติเกิดรู้ว่าสติเกิด
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ขณะนั้นก็คือหลงลืม
ค่ะแต่ว่าถ้าลึกไปนิดก็คือเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม
ค่อยๆอบรม
ค่ะ
นี่คือศึกษาที่เป็นอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขา
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะพูดได้ว่าการที่ท่านอาจารย์กล่าวอยู่บ่อยๆว่าจะต้องรู้สภาพระหว่างที่มีสติเกิดกับหลงลืมสติเนี่ยรู้สึกจะเป็นเบื้องต้นนะคะ
แน่นอนค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะมารู้ลักษณะของรูปบ้างนามบ้างกราบขอบพระคุณ
นามธรรมหรือรูปธรรมที่สติระลึกค่ะ
ดิฉันคิดว่าอยากจะฟังมากกว่าเรื่องสภาพรู้เพราะว่า หนังสือเข้าใจได้แต่ ใน การปฏิบัติ ยังไม่เข้าใจ
ทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอำนาจอะไรเลยนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของธาตุทั้งหมด ทีนี้ธาตุในโลกนี้ค่ะ อย่างใหญ่ๆก็มีรูปธาตุกับนามธาตุ อันนี้เราก็ต้องค่อยๆพิจารณาด้วยนะคะไม่มีใครสักคนในห้องนี้ แต่ธาตุมี ธรรมะมี เพราะฉะนั้นเราศึกษาเพื่อที่จะให้เข้าใจความจริงของสองธาตุนี้ รูปธาตุก็ปรากฏทางตาขณะนี้นะคะมีสิ่งที่ปรากฏ ทางหูก็มีเสียง ทางจมูกก็มีกลิ่นทางลิ้นก็มีรสทางกายก็มีสิ่งที่กระทบสัมผัส นี่เป็นรูปธรรม และนามธาตุนี่นะคะทิ้งความหมายของรูปธาตุพวกนี้ไปเลยเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว แต่เป็นธาตุชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งมีจริงๆในขณะนี้ เกิดขึ้นเมื่อมีเหตุปัจจัยแล้วต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด เราลืมว่าเคยเป็นเรา ไปที่ไหนมาเมื่อกี้นี้รับประทานอะไรเมื่อกี้นี้แต่เดี๋ยวนี้มีธาตุชนิดนี้ เป็นนามธาตุ คือเราไม่ต้องไปย้อนถึงตอนอื่นเลยนะเอาเดี๋ยวนี้ขณะนี้ค่ะ มีธาตุรู้หรือสภาพรู้ในขณะที่กำลังเห็นหรือว่ากำลังคิดนึก คือถ้าจะเข้าใจความหมายของนามธาตุก็คือธาตุที่รู้คิด จำก็ได้ หลายอย่างทั้งหมดเป็นธาตุทั้งจิตทั้งเจตสิกเป็นธาตุ พอจะเข้าใจไหมคะว่าเป็นธาตุหมายความว่าไม่มีเจ้าของแต่เกิด แล้วก็ทำหน้าที่ของธาตุนั้นๆเช่นในขณะนี้ค่ะมีธาตุชนิดหนึ่งเกิดแล้วเห็น เวลาที่ได้ยินเสียงก็มีธาตุอีกชนิดหนึ่งเกิดแล้วได้ยิน เวลาลิ้มรสนะคะก็น่าอัศจรรย์นะคะ รสนี่ก็อยู่ในสิ่งอ่อนแข็งเย็นร้อนธาตุชนิดนี้ยังสามารถลิ้มรสที่อยู่ในนั้นได้ ทั้งๆที่รสก็มองไม่เห็นอะไรเลยแต่ความสามารถของธาตุชนิดนี้เนี่ยเห็นไม่ได้ได้ยินไม่ได้เพียงแต่ว่าเป็นธาตุอีกชนิดหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นลิ้มรส ทางกายก็เป็นธาตุที่สามารถจะรู้สิ่งที่เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งตึงหรือไหว ถ้าทั่วทั้งตัวเนี่ยไม่มีกายประสาทะ ไม่มีทางเลย ที่ธาตุเย็นจะปรากฏ ร้อนจะปรากฏตึงไหวจะปรากฏไม่มีเลยถ้าไม่มีกายประสาทะ เพราะฉะนั้นธาตุแต่ละอย่างเนี่ยนะคะก็เกิดเมื่อมีปัจจัย ไม่ใช่ไปรอคอยไว้ที่ไหนเลย แต่ว่ามีการสืบต่ออย่างเวลาที่ เราเห็นไฟในป่าเนี่ยนะ ก่อนนั้นน่ะไม่มีไฟ เราจะบอกว่ามีปัจจัยให้ไฟเกิดไหมในเมื่อไฟยังไม่เกิด แต่เวลาที่ไฟเกิดนี่นะคะก็ต้องมีปัจจัยตรงนั้นที่จะให้ไฟนั้นเกิดขึ้นฉันใด จักขุปสาทะแล้วก็ปัจจัยที่จะให้เกิดจักขุวิญญาณเนี่ยก็ต้องเกิดเมื่อมีปัจจัย เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเวลาแสดงเรื่องของธาตุ18เนี่ยนะคะจะแสดง วิญญาณธาตุ7วิญญาณธาตุ7นี่เราก็รู้แล้ว เห็นแสดงว่าเป็นความต่างของธาตุว่าไม่ใช่ได้ยิน เพราะฉะนั้นทรงแสดงโดยนานาประการที่จะให้เห็นความเกิดและดับอย่างเร็วแล้วก็สืบต่อของธาตุทั้งหลาย ซึ่งถ้าเราพิจารณาจริงๆก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะคะลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนที่ปฏิสนธิจิตเกิด เป็นนามธาตุแต่ไม่มีใครรู้ เพราะว่าโลกนี้ไม่ปรากฏเลยมีอารมณ์เหมือนกับจุติจิตของชาติก่อนนะคะ เวลาที่ดับไปแล้วเนี่ยอนันตระปัจจัยของจิตและเจตสิกเนี่ย ทำให้จิตเจตสิกขณะต่อไปเกิดเป็นภวังค์โดยสมนันตระปัจจัยด้วยหมายความว่าทันทีที่ปฏิสนธิจิตเกิดดับแล้วเนี่ยจะเห็นทันทีไม่ได้ ต้องเป็นไปตามลำดับนะ และตอนที่เรา นอนหลับสนิทซึ่งทุกคนผ่านมาแล้วเนี่ยหลับจริงๆไม่มีอะไรปรากฏเลย แล้วมีเสียงปรากฏคิดดูสิฮะว่าปรากฏได้ยังไง แค่นี้คิดถึงความน่าอัศจรรย์ไหมฮะ ถ้าเราไม่คิดมันก็เป็นชีวิตเราธรรมดาตื่นมาไม่รู้สักอย่างหนึ่งก็เห็นบ้างได้ยินบ้าง แต่ถ้าคิดถึงธาตุชนิดนั้นจะปรากฏคือเสียงจะปรากฏได้เนี่ยต้องมีอายตนะแล้วที่นั่นต้องมีการกระทบมีการประชุมต้องมีโสตประสาทะต้องมีเสียงและต้องมีจิตซึ่งเกิดก่อนแล้วก็มีการกระทบจนกว่าจะถึงวาระที่เสียงปรากฏกับจิตได้ยิน นี่ก็เป็นความน่าอัศจรรย์เป็นการที่เราจะค่อยๆเข้าใจว่าไม่มีใครไปบังคับ สักขณะเดียวในชีวิตเนี่ยค่ะเมื่อเกิดขึ้นเป็นปฏิสนธิจิตแล้วต้องเป็นประวัติคือเป็นไปหยุดไม่ได้เลยค่ะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสืบต่อ แต่ละชีวิตนะคะก็ต่างกันไปตามการสะสมซึ่งปฏิสนธิจิตเนี่ยก็ประมวลมาซึ่งกรรมที่จะให้ผลในชาตินั้นตามกำลังของกรรมนั้นๆซึ่งยังมีอีกเยอะในนามธาตุซึ่ง ไม่มีรูปร่างเลยนะคะแต่เก็บสะสมทุกอย่าง กรรมในแสนโกฏกัปก็ยังเป็นกรรมปัจจัยที่จะทำให้พระผู้มีพระภาคทรงประชวร เพราะฉะนั้นกรรมของเราหรือเจตนาความจงใจความตั้งใจนะคะแม้ในขณะนี้ค่ะที่เป็นกุศลกรรม ไม่มีตัวเรานะคะนี่ถ้าเราฟังไม่ละเอียดเนี่ยโอ้เรากำลังได้บุญเยอะเลยกำลังฟังธรรมะแล้วก็เข้าใจธรรมะด้วย แต่ตามความจริงเนี่ยค่ะไม่มีใครได้เป็นสภาพธรรมะที่เกิดและก็ดับ เวลาที่มีความจงใจตั้งใจกระทำกรรมนั้นสำเร็จลงไปแล้วดับไปแล้วนะคะสืบต่อสะสมเป็นกรรมปัจจัย คำว่าปัจจัยหมายความว่ามีความสามารถที่จะทำให้ผลเกิดขึ้นโดยเจตนาซึ่งเป็นกรรมที่สำเร็จไปแล้วนั่นเองนะคะก็สะสมสืบต่อพร้อมที่เมื่อถึงกาลสมควรเมื่อไหร่วิบากจิตก็เกิดขึ้นเป็นผลของกรรมที่ได้กระทำแล้วเป็นทายาทของกรรม มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าไม่มีกรรมนั้นเป็นปัจจัยวิบากจิตคือขณะนี้เกิดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณหรือภวังคจิต เพราะฉะนั้นเวลาที่สติปัฏฐานเกิดเนี่ยนะคะผู้นั้นเนี่ยจะรู้จัก เข้าใจเรื่องของกรรมกรรมมสกตายะ ไม่มีอะไรเลยที่ ใครจะทำได้เขาสามารถที่จะรู้ว่าขณะที่สติระลึกลักษณะของเห็น ก็ค่อยๆเข้าใจในธาตุชนิดนั้นซึ่งเป็นนามธาตุซึ่งมีจริงๆแล้วก็ดับไป แล้วถ้าสติเขาเกิดรู้ถึงความพอใจไม่พอใจที่เกิดหลังจากที่เห็นแล้ว เขาเห็นความต่างเลยรู้เลยว่านี่ไม่ใช่กรรม เหตุปัจจัยถ้าคนนั้นสามารถจะรู้หรือเข้าใจก็จะรู้ได้ว่ามีโลภะเกิดแล้วมีอวิชชาเกิดแล้วถ้าขณะนั้นเป็นอกุศล หรือว่ามีโทสะเกิดแล้วมีอวิชชาเกิดแล้วที่เป็นเหตุปัจจัย แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆตามลำดับนะคะคือลำดับแรกก็คือว่าต้องรู้ในลักษณะซึ่งเป็นนามธาตุกับรูปธาตุให้มีความมั่นคงจริงๆนะคะ ไม่ต้องคำนึงถึงว่ากี่ทวารแต่ว่าการที่เราฟังแล้วเข้าใจแล้วก็คิดว่าเข้าใจด้วย ก็จะรู้ตามความเป็นจริงว่าเวลาที่สติสัมปชัญญะเกิดเนี่ย ความคิดว่าเข้าใจแล้วเนี่ยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า หรือว่าต้องเริ่มสะสมอบรมที่จะให้เป็นความเข้าใจอีกระดับหนึ่งคือมีตัวสภาพธรรมะกำลังปรากฏยืนยันให้มีความเห็นที่ถูกต้องในลักษณะซึ่งเป็นนามธาตุ และรูปธาตุซึ่งต่างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีความมั่นคงจริงๆในปัญญาที่มีสภาพธรรมะปรากฏให้รู้และเข้าใจนะคะถึงกาละที่นามรูปะปริเฉทญาณะจะเกิดไม่มีใครยับยั้งได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมีความอยากความต้องการต้องไปที่โน่นต้องอยู่คนเดียวต้องอยู่ที่นั่นนานๆแล้วก็รอนามรูปะปริเฉทญาณะรอไปเท่าไหร่ก็ไม่เกิด เพราะว่าโลภะอยู่ตรงนั้น เราก็จะเข้าใจความหมายของเครื่องเนิ่นช้า โลภะมานะทิฏฐิ คือทุกอย่างที่มีในพระไตรปิฎกนะคะไม่ว่าส่วนไหนเนี่ยถ้ามีปัญญาที่สามารถจะรู้จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะ ปัญญาจะเกิดขึ้นตามลำดับและก็สามารถจะรู้ความจริงว่าพระธรรมทั้งหมดที่ทรงแสดงไว้แล้วเนี่ยเป็นความจริงทุกอย่างเพราะว่าตัวของปัญญาและสติในขณะนั้นน่ะสามารถที่จะเข้าถึง ความเป็นจริงของสภาพธรรมะในขณะนั้น เพราะฉะนั้นการเรียนการรู้อย่างนี้จะไม่เป็นโมฆะ จะไม่เป็นทัพพีที่ไม่รู้รสแกง เพราะว่ามีสภาพธรรมะปรากฏกับปัญญา แต่ต้องเป็นเรื่องของการอบรมนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการละ เพราะฉะนั้นปัญญาเขามีหน้าที่อย่างเดียวค่ะรู้แล้วละความไม่รู้ เมื่อรู้จักโลภะก็ละความติดข้องตรงนั้น ที่ไหนที่มีปัญญาที่นั่นจะไม่มีโลภะ แต่ที่ไหนที่ไม่มีปัญญาที่นั่นก็มีโลภะได้
อาจารย์ครับเมื่อกี้ท่านอาจารย์กล่าวว่าขั้นแรกให้มีความมั่นคงในความเป็นรูปธาตุกับนามธาตุก่อนเนี่ยความเข้าใจ
ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏนะ
ครับ
เหมือนอย่างที่คุณลีน่าถามเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ พอสติปัฏฐานเกิดมีลักษณะของสภาพธรรมะแล้วก็สงสัยแล้วก็เป็นความหวั่นไหวแล้วก็เป็นความคิดนึกนั่นแสดงว่าไม่ได้มีความมั่นคงที่จะรู้ลักษณะของนามธรรม ถ้ามีความมั่นคงที่จะรู้ลักษณะของนามธรรมก็หมายความว่าสติเกิดสืบต่อแล้วก็รู้ว่าขณะนั้นๆก็คือนามธรรมแต่ละอย่าง แต่ว่ากว่าจะถึงระดับนั้นได้ใช่ไหมคะคนนั้นก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง ว่าสติเกิดหน่อยนึงแล้วก็หมดไปทีนี้ก็เรื่องของตัวตนจะทำอะไรคะจะอยากอีกจะทำอีกจะไปเป็นสมาธิหรือจะอะไรก็แล้วแต่ซึ่งไม่ใช่ขณะที่เป็นหนทางเดียวที่ทรงแสดงไว้ว่าคือสติปัฏฐาน ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะต้องใช้คำว่าฟันฝ่าจริงๆด้วยปัญญาที่อบรม แล้วก็รู้ว่าขณะไหนเป็นปัญญาระดับไหน
สนทนาธรรมที่ประเทศอังกฤษ กรกฎาคม พุทธศักราช 2539
อาจารย์ให้ถ้าคนที่ตาบอดมาแต่กำเนิดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็แปลว่าเขามีกรรมมากใช่ไหมฮะ
แน่นอนที่สุดค่ะผลของกรรม กรรมนะคะทำให้เราเกิดนะคะ โดยที่ว่าเราไม่ได้จงใจจะมาเกิดกับพ่อแม่นี้ตระกูลนี้วงศาคณาญาติอย่างนี้นะชื่อนี้หรืออะไรก็ตามแต่ กรรมทำให้เกิดนะคะไม่ใช่ใครเลยค่ะ โดยที่ว่าเลือกไม่ได้บนสวรรค์ก็เกิดได้ในนรกก็เกิดได้ในภูมิมนุษย์ก็เกิดได้ประเทศนี้ก็เกิดได้ตระกูลนั้นก็เกิดได้ ยากจนก็เกิดได้เศรษฐีก็เกิดได้นี่คือเรื่องของกรรม แล้วยังไม่ให้ตายด้วย พอเกิดปุ๊บเนี่ยนะจะต้องมีชีวิตต่อไป จิตเนี่ยค่ะจะต้องเกิดดับสืบต่อดำรงภพชาติตามกรรมจนกว่าจะตาย เพราะฉะนั้นที่ภาษาไทยเราใช้คำเนี่ยเหมาะมากพอคนตายเนี่ยเขาจะใช้คำว่าถึงแก่กรรม หมายความว่ากรรมนั้นน่ะทำให้เขาสิ้นสุดสภาพความเป็นบุคคลนี้จบ เด็กบางคน5 ขวบตายใช่ไหมบางคน4 ขวบตาย2 ขวบตายนี่เป็นอะไรคะเนี่ยสบาย
หมดกรรมครับ
เห็นไหมเลือกไม่ได้เลยแต่ละคนที่เรานั่งอยู่ที่เนี่ยใครจะมีวิบากทางกายทางไหนเห็นไหมฮะ ฮะ ฮะถึงแก่กรรมเนี่ยแปลว่าจบนะฮะ ทีนี้ระหว่างที่ยังไม่ถึงแก่กรรมเนี่ยกรรมจะยังไม่ให้เปลี่ยนความเป็นบุคคลนี้ค่ะ ยังคงเป็นบุคคลนี้ไปจนกว่าจะหมดกรรมที่ทำให้เป็นบุคคลนี้ อย่างที่เขาตายปุ๊บเนี่ยนะเขาเกิดปั๊บ เราอ่านหนังสือพิมพ์เด็กตายอะไรตายพวกนี้ค่ะเกิดทันที แต่เกิดที่ไหนเราไม่ทราบเหมือนกับที่เรามาเกิดในโลกนี้เนี่ยเราไม่ทราบว่าชาติก่อนเนี่ยเราไปตายตรงไหน ตายด้วยโรคอะไร แล้วก็มีพ่อแม่ที่ยังร้องไห้คิดถึงเราอยู่หรือมีลูกหลานที่ยังคง คร่ำครวญหาเรานะคะ เรียกว่าจบชาติหนึ่งก็คือว่าเปลี่ยนสภาพความเป็นบุคคลนี้โดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรกับชาตินี้ซึ่งมันสั้นๆและเราเป็นคนนี้นะคะซึ่งต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นคนไหนก็ไม่รู้ จะเกิดเป็นปลาในทะเลเป็นเป็ดหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราไม่มีโอกาสจะได้ฟังธรรมะก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังคงมีโอกาส ที่เราจะได้ฟังธรรมะได้สนใจที่จะเข้าใจความจริงซึ่งเป็นสัจธรรมเนี่ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราสั้นเราจะได้ฟังอีกนานสักเท่าไหร่และจะเข้าใจอีกมากมายสักเท่าไหร่เราก็ต้องเห็นประโยชน์ของพระรัตนตรัยนะคะคือพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และก็ทรงแสดง ตลอด 45 พรรษา เรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายเรื่องของสภาพธรรมะที่มีจริงๆทุกขณะ
ที่ผมตอบอาจารย์ว่ารูปผมเข้าใจว่าอาจารย์พูดถึงรูป28รูปอะไรอย่างนั้นผมถึงตอบว่าเสียงหนึ่งว่าเป็นรูปอาจารย์นะ
เพราะฉะนั้นต้องฟังคำถามนะคะเพื่อที่เราจะได้ทราบว่าธรรมดารูปเนี่ยค่ะเขาไม่ใช่สภาพที่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นจึงใช้คำว่ารูปหรือรูปะในภาษาบาลีนะคะ
ครับ
ซึ่งสภาพธรรมะที่มีจริงๆในโลกนี้หรือในจักรวาลนี้ค่ะ แยกออกเป็นสองอย่างโดยเด็ดขาดแยกจากกันเลยไม่เกี่ยวข้องกันเลยไม่รับรู้กันเลย คือรูปที่ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเขาไม่รู้เลย แต่จิตเนี่ยค่ะเขาเป็นสภาพซึ่งรู้ไปหมดทุกอย่าง ตั้งแต่เกิดจนตายที่ว่าเป็นคุณทรงพลเล็กๆและ1 ขวบ2 ขวบจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้นะคะแท้ที่จริงก็คือจิต ทุกขณะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย และก็รูปนี้เกิดมาพร้อมกับคุณทรงพลจริงนะคะดับไปทุกขณะตอนเป็นเด็กรูปเป็นเด็กก็ไม่เหลือแล้ว แต่รูปของคุณทรงพลไม่ว่าจะตอนเด็กตอนไหนก็ตามแต่ไม่ใช่สภาพที่รู้อะไรเลย แต่อาศัยเหตุปัจจัยเกิด คืออาศัยกรรมทำให้รูปนี้เกิดขึ้นเพราะว่ารูปที่ตัวเนี่ยมีหลายประเภท รูปที่เกิดจากกรรมก็มีรูปที่เกิดจากจิตก็มี รูปที่เกิดจากอุตุความเย็นความร้อนนะคะก็มี รูปที่เกิดจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปก็มี ไม่อย่างนั้นเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ถ้ามีแต่เพียงรูปที่เกิดจากกรรม เช่นจักขุปสาทะโสตปสาทะพวกนี้นะคะอยู่ไม่ได้แค่นั้นมีรูปเล็กๆแค่นั้นอยู่ไม่ได้ ต้องอาศัยรูปซึ่งเกิดจากอาหารที่รับประทานเข้าไปทุกวัน ต้องอาศัยรูปที่เกิดจากอุตุความเย็นความร้อนที่สม่ำเสมอ ทำให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็มีรูปซึ่งเกิดจากจิตทำให้มีการเคลื่อนไหวการพูดการเดิน เป็นรูปที่เกิดจากจิต เพราะฉะนั้นก็เอาแต่ส่วนสำคัญสำคัญนะคะ28ก็ยังไม่ต้องกล่าวถึง เอาที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้เห็นได้เข้าใจได้ว่ารูปอะไรแน่ที่สำคัญจริงๆหมอว่าไงหมอเห็นด้วยไหมคะเพราะหมอเป็นหมอ
เห็นด้วยครับ
คือถ้าเป็นทางหมอนี่ก็ต้องแหมมีปอดกำลังสูบฉีดแล้วก็มีหัวใจสูบฉีดเลือดมีอะไรต่ออะไรใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นเป็นเรื่องราวแล้วก็ไกลมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ โลกทั้งโลกเนี่ยอย่าว่าแต่ตัวเราเลยนะคะมีอากาศธาตุแทรกคั่นอยู่ละเอียดยิบ ทีนี้โลกก้อนโลกทั้งโลกจักรวาลเนี่ยเกิดเพราะอุตุเท่านั้น ไม่มีจิตใจเข้าไปแทรกอยู่ในโลกนี้เลย แต่ว่าโลกเนี่ย ละเอียดย่อยลงไปนะคะแตกสลายยิบยับยิบยับละเอียดฉันใดที่ตัวเราก็อย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวข้องค่ะคือว่าขณะใดก็ตามซึ่งไม่เป็นทางที่จะทำให้จิตเกิดขึ้นรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเช่นเห็น เขารูปเขาก็เกิดดับไป เช่นคนที่อาจจะตาบอดด้วยหูหนวกด้วย จมูกไม่ได้กลิ่นด้วยอะไรด้วยเขามีจิตจริงค่ะ แต่ไม่มีทางที่จะรับรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย ถ้าเขาไม่มีตาเห็นไม่มีหูได้ยินไม่มีจมูกได้กลิ่น แต่ที่นี้รูปที่เป็นส่วนสำคัญ คือว่าเกิดดับจริงแต่ว่าระหว่างที่ยังไม่ดับเนี่ยเขากระทบสัมผัส อย่างจักขุประสาทะที่อยู่กลางตาเนี่ยนะคะ ที่สามารถที่จะรับรู้สิ่งที่ปรากฏเนี่ย สิ่งที่ปรากฏก็ดับเร็ว จักขุประสาทะก็ดับเร็วแต่อาศัยขณะที่ประจวบกระทบกันโดยยังไม่ดับ ทำให้จิตเห็นเกิดขึ้นชั่วขณะสั้นที่สุดแล้วก็ดับ อนิจจังทุกขังอนัตตา ไตรลักษณะนี่ต้องหมายความถึงไตรลักษณะของสภาพธรรมะทั้งหมด เพราะฉะนั้นทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อาจจะใช้คำ จำเรื่องราวของธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสอะไรก็ตามแต่ที่มันมีอยู่ในตัวทั้งหมดเนี่ยแล้วก็บัญญัติเป็นปอดเป็นตับเป็นอะไรก็ตาม แล้วก็ใช้วิชาการทางแพทย์ แต่ว่าจริงๆแล้วเร็วยิ่งกว่านั้นก็คือว่ารูปทุกรูปเกิดดับเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเราไม่รู้มันก็เกิดแล้วดับแล้ว แต่ทางตาเห็น แล้วก็ชอบไม่ชอบทางหูได้ยินแล้วก็ชอบไม่ชอบ เพราะฉะนั้นรูปห้ารูปเนี่ยนะคะเป็นรูปภายใน เพราะว่าจิตต้องเกี่ยวข้องกับรูปนี้อยู่ตลอดเวลา
ที่ว่าเกิดดับนี่ก็คือเราก็จำเชื่อพระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนหรือเชื่ออาจารย์ไว้ก่อนงั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะหมอฮะ หมอว่าหมอมีรูปใช่ไหมคะ
ครับ
และหมอจะไม่เชื่อเรื่องเกิดดับคือหมายความว่าเชื่อไว้ก่อนเพราะฟังเขามาใช่ไหมคะ หมอว่างั้นใช่ไหม
เชื่ออาจารย์ก่อนฮะ
ไม่ใช่ค่ะพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้
ครับ
ฟังมาอย่างนี้รับฟังกันต่อๆมาอย่างนี้ หมอต้องพิสูจน์ด้วยความเข้าใจขั้นต้น
ครับ
ว่าเวลาเนี้ยที่กำลังเห็นเนี่ยรูปหมออยู่ที่ไหนที่หมอว่ามีแล้วก็ ต้องมาเชื่อก่อนว่าเกิดดับเนี่ย กำลังเห็นเนี่ย ตัวหมออยู่ที่ไหน
ก็อยู่ในขณะที่กำลังรู้สึกตัวว่ามีกระทบกับพื้นเนี่ย
คิดเอาใช่ไหมฮะ คือก่อนฟังพระธรรมเนี่ยนะคะเรามีความเป็นตัวตนเต็มที่ ทั้งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้และทรงแสดงว่าไม่มีตัวตน มีแต่สภาพธรรมะซึ่งเป็นของจริงนะคะนามธรรมเป็นธาตุรู้ ธาตุพิเศษซึ่งต่างกับรูปธาตุ เราอาจจะจำแนกรูปธาตุเยอะแยะเป็นอะไรได้หลายอย่าง แต่รูปธาตุทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถจะรู้อะไรเลยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นก็มีนามธาตุซึ่งไม่มีรูปร่างใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ แต่เป็นธาตุที่รู้คือสามารถที่จะเห็นได้ คิดได้อะไรได้ทุกอย่างเรียกว่าเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ ธาตุชนิดนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด จะไม่รู้ไม่ได้เลย ทีนี้เวลาที่ก่อนฟังธรรมเนี่ยค่ะเรามีความเป็นตัวตนเนี่ยทั้งที่ตัวตนมันก็ไม่ปรากฏ